เมื่อพูดถึงสัตว์เลี้ยงแปลกๆ หลายคนอาจนึกกันไปหลายอย่าง แต่สำหรับนายสิทธิพงษ์ภูธรวงศ์วัย สามสิบเก้า ปี อีกัวน่าคือสัตว์เลี้ยงที่เปลี่ยนชีวิต จากคนธรรมดาให้กลายเป็นเจ้าของอีกัวน่าอีสานตุ๊กกี้ฟาร์มสเตย์ ฟาร์มเลี้ยงและเพาะพันธุ์อีกัวน่าหลากสี ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ สองสามหนึ่ง หมู่ สิบสี่ ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แต่ละวันนายสิทธิพงษ์จะอยู่กับอีกัวน่าที่เลี้ยงไว้ ซึ่งมีหลากหลายสีจำนวนมาก พร้อมกับคอยตรวจสอบรังฟักไข่ของอีกัวน่าที่ได้ทำเอาไว้ช่วงต้นปีที่ผ่านมา เพราะเข้าสู่ฤดูฟักไข่ โดยมีไข่หลายฟองที่ได้ฟักออกมาเป็นตัวแล้ว ทั้งสีเผือก สีเขียว สีฟ้า อีกัวน่าในฟาร์ม ล้วนแต่มีความเชื่องกับคน แต่หากได้อยู่ด้วยกันก็จะมีการโชว์พลังด้วยการผงกหัว ซึ่งเป็นสัญญาณที่พร้อมต่อสู้ทันที ทางสตาฟจะต้องมีการแยก หากมีการนำมาขึ้นกรงและอยู่ใกล้กัน ส่วนตัวที่เป็นพ่อพันธุ์สุดหล่อของฟาร์มจะมีอยู่หลายตัวด้วยกัน โดยเฉพาะเจ้ายิ้มอายุ ห้า ปี อีกัวน่าสีขาวที่มีค่าตัวสูงถึง สองแสน บาท เพราะมีเชื้อที่สามารถขยายพันธุ์ได้ถึง ห้า สี พอลูกออกมา หากได้สีขาวจะสามารถขายได้สูงถึงตัวละ หนึ่งหมื่น บาท และยังมีแม่พันธุ์ชื่อส้มวัย สาม ปี ซึ่งมีค่าตัวหลักหมื่นบาท ถึงแม้อีกัวน่าจะเป็นสัตว์ที่แข็งแรงทนต่อความร้อน แต่หากวันไหนสภาพอากาศร้อนจัด ก็ต้องฉีดน้ำหรือเปิดสปริงเกอร์ให้เพื่อคลายความร้อนนายสิทธิพงษ์เล่าว่าเริ่มเลี้ยงอีกัวน่าจากความชอบส่วนตัว ได้สั่งอีกัวน่ามาจากต่างประเทศ เอามาเลี้ยงแล้วก็ขายออกไป ซึ่งเดิมทีอีกัวน่ามีเพียงสองสี คือสีเขียวกับสีแดง และเมื่อขายออกไปราคาไม่ดีเท่าที่ควร อีกทั้งลูกค้าในกลุ่มคนรักสัตว์สวยงาม มีความต้องการอีกัวน่าที่มีสีแตกต่างออกไป เช่นสีขาว สีส้ม และสีฟ้าอีกัวน่าหลากหลายสีจะขายได้ราคาดีมาก จึงได้มีการหารือกับกลุ่มเพื่อน ในเรื่องของการผสมพันธุ์อีกัวน่า ให้แพร่พันธุ์ออกมาหลากหลายสี จนประสบความสำเร็จ ช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นช่วงทำเงินของฟาร์มเลี้ยงอีกัวน่า เพราะออกไข่เยอะ ฟักออกมาได้หลายตัว และลูกค้าก็จะออเดอร์เข้ามาเป็นจำนวนมากโดยจะเริ่มขายอีกัวน่าได้เมื่ออายุ สอง เดือนขึ้นไป ในราคาเริ่มต้นตัวละ สามร้อย ห้าสิบถึงสี่ร้อย บาท ไปจนถึงหลักหมื่นบาท บางตัวเป็นหลายแสนบาทก็มี ราคาขึ้นอยู่กับสีและอายุของอีกัวน่าตัวที่ลูกค้าต้องการซื้อ การเลี้ยงอีกัวน่าในประเทศไทยสามารถเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามได้ แต่ห้ามนำไปปล่อยทิ้ง เพราะเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศของประเทศไทย เพราะมันแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว หากใครไม่รักสัตว์ก็อย่านำไปเลี้ยง เพราะอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้
อันดับแรกคือชอบเห็นมันแปลกใหม่มัน สัตว์ต่างประเทศไม่ใช่สัตว์บ้านเราประมาณนี้ครับเห็นความสมบูรณ์ก็เลยลองศึกษาดูก็เลยซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาบางส่วนแรกๆซื้อมาแล้วก็เอามาเลี้ยงขายตัวที่เหลือก็ขายไม่หมดก็เราก็จะได้เก็บไว้เป็นกำไรของเราแล้วทีนี้ก็เลยลองเพาะดูซื้อเข้ามาขายมันเวลาลูกค้าอยากได้สีนู่นสีนี้เราเราไม่มีหายากกว่าจะหาของให้ลูกค้าได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราเพาะเองเราก็ได้เป็นของเราเลยประมาณนี้ครับสามารถเลี้ยงได้แต่กฎหมายก็คือเป็นสัตว์ควบคุมห้ามปล่อยเลี้ยงได้ไม่ผิดกฎหมายขายได้ไม่ผิดกฎหมายแต่ปล่อยเมื่อไหร่จะผิดกฎหมายเพราะมันจะไปแพร่พันธุ์เป็น alien species เพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่สัตว์บ้านเราพวกนี้ต้องตากแดดถ้าเลี้ยงอย่างถูกวิธีถ้าได้ตากแดดถ้าได้กินผักมีถาดน้ำให้ก็จะแทบจะไม่มีโรคภัยเลยครับเพราะว่าเขาอยู่กับแดดโรคภัยจะน้อยพวกนี้จะไม่มีเสียงเราต้องสังเกตอาการเท่านั้นเวลาเขาป่วยถ้าซึมๆไม่เดินไม่อะไรหน้าหนาวก็จะปิดโซนครับปิดผ้าไม่ให้ลมลมเข้ามาหน้าฝนก็จะปิดหลังคาให้ หลังคาครึ่งหนึ่งถ้าตอนช่วงปกติก็จะปิดสแลนให้ถ้าแดดแรงๆประมาณนี้แล้วก็มีพ่นหมอกเปิดพ่นหมอกให้ช่วงช่วงแดดแรงๆประมาณช่วงเที่ยงช่วงอะไร